นี่
อะไรนะกูนึกว่าเคย
ภาษาใต้เขาเรียกว่าเคย
อ๋อเคยกูนึกว่าเคยดมแม่
อืมเคย ดมเคย
ถ้าถ้าถ้ากลับคำกันล่ะเคยดม
เคยดม
อ๋อ กลิ่นเดียวกันไหม
อืมกินน่าจะกินเยอะ <laughs> อันนี้หอมอร่อยกินเถอะกินเถอะหิว
เออเออมากินกิน วันนี้นะครับอยู่กับช่องนัทชิลล์ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหม โอโอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนัทชิลล์นะฮะ และวันนี้ ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะผมอยู่กับเพื่อนซี้ เป้อาบรูซซี่ <laughs> วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยว เนี่ย โอ้ยก่อนกินก๋วยเตี๋ยว
ทีเด็ดนะฮะ
นี่เนี่ยอะไรนะ
มีแต่ภาคอีสาน
พริกกับกะปิ
อ่า
กินเขาบอกว่า
ที่อื่นไม่มี
เขาบอกว่าอะไรนะกินแล้วจะหวาน
หวาน ก็มีคนหลงเชื่อผมว่ากินไปแล้วมันจะหวานแต่มันหวานจริงครับมัน
อ่ะลองดูดิ เป็นไง
คือมันมันไม่ได้หวานแบบน้ำตาลฮะแต่มันหวานคือมัน มันหวานพริกอะหวานแบบหวานแบบผักอะ อืมพอมันผสมกับกะปิแล้วมัน
เผ็ดไหม
ไม่ ไม่เผ็ด
ทำไมกู
ไม่เผ็ด
กูว่ากูว่าไม่ใช่แล้วแหละ เออ เนี่ย
ไม่เผ็ดเท่าไหร่อร่อยอร่อย
กูสงสัยมาเป้สงสัยมากเลย
อืม
กะปิมันจะหวานได้ไงวะ
ไม่ไม่มันความเค็มอ่ะความเค็มผสมในเนี้ยมันหวานจริงมันจะ คือมันมันไม่เผ็ดแล้วมันไม่เค็มอ่ะมันหวานอ่ะ
อ่ะ
อืม หอม
อืม
อืม ดมเคยอ่ะ
อืม ดม
หอม
อะไรนะ เหมือนดมอะไรนะ
เคย
อ๋ออ๋อนึกว่าเคยดม
แล้วไออันนี้หมูนะครับ ครับผมโอเคครับ
หมูหมูทั้งคู่หมูทั้งคู่
นี่
อะไรนะกูนึกว่าเคย
ภาษาใต้เขาเรียกว่าเคย
อ๋อเคยกูนึกว่าเคยดมแม่
อืมเคย ดมเคย
ถ้าถ้าถ้ากลับคำกันล่ะเคยดม
เคยดม
อ๋อ กลิ่นเดียวกันไหม
อืมกินน่าจะกินเยอะ <laughs> อันนี้หอมอร่อยกินเถอะกินเถอะหิว
เออเออมากินกิน เออ นี่ครับก็ได้ได้นะแบบ ร้านเราอยู่ที่ร้านอะไรนะโฮเด้งกับโฮเด้งนะฮะที่ร้อยเอ็ด
ได้ค่าโฆษณาแล้ว
เออวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวไกลเลยถึงที่นี่อุ้ยดู
ชีวิตยังไม่ลงเลย
อ๋อเดี๋ยวก็ลงละ แม่เฮ้ยมีหมูเด้งด้วยนะน่าน่าน่ากินมาก ดูดิ อืม ครับเอ้ย ทำอะไรกัน ทำอะไรกันสอง ทำอะไรกันฮะ สองตัวเนี้ยทำอะไรกัน อืม อ๋อเอ้ยเนี่ย พักโฆษณาสักครู่นะครับ ดูแมวกอดกันนะทุกคน ไม่รู้อ่ะ เงียบนะ รู้สึกเงียบมาก เพราะโควิดหรือเปล่า ดูสิ
ชีฝรั่ง ถั่วงอก
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะ หอมเป
อะไรวะ
ฮะหอมเปไงเนี่ย หอมเปครับมันพูดดิ
หอมเป
หอมเปพูดเป็นสำเนียงอีสานเลย
หอมเป๋
<laughs> เออ
บักหอมเป๋
หอมเป แหมเออ อะไรนะไอเมียป๋า
แม่ป๋า หอมเป๋ดมเคย
<laughs> ภาษาอีสานมาละคำใช่ไหม เออว่ากินเถอะ เอาทุกคน เดี๋ยว ได้ก๋วยเตี๋ยวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว ไปกินกันดีกว่า โอเคฮะ วึบ หอมเป๋ ไป ก็จะมีหมูเด้งนะ มึงกินพริกหมดแล้วเหรอ
นี่
ลองดูสักเม็ด
มันหวานหวานแบบเผ็ด
ไม่ฮะไม่ไม่ได้ไม่จิ้มกินกับอะไร หวานแบบเผ็ด โอ้ย นี่ฮะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เราต้องมีของตบท้ายด้วยนะ ใช่ไหมเป๊ะ นี่
ชาติชาตินี้เดี๋ยวก็ผอมครับ
อะไรนะ
ชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู
อืม
ชาตินี้เดี๋ยวเราก็ผอม
อืม
อาบูซี่บอกเลยจัดจัดหนักจัดเต็มนะครับผม
อร่อยมันกินดูกินเหรออืม
ใช่อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ
กินกับพริกนะ
นะ พี่เด้งมากอ่ะดูดิ เด้งเด้ง ลองดู หืม น้ำจิ้มอย่างเด็ด มาเท่าไหร่
สิบบาท
เฮ้ย จัดมาอีกทำไม อร่อยมาก
เออ
อร่อยอร่อย นี่คือเราเราเราก็กินแบบง่ายๆนะกินข้างถนนนะถ้าไม่ใช่ข้างถนนเราไม่กิน <laughs> เนี่ยดูดิ ข้างถนนของจริงนะครับผม ถ้าไม่ใช่ข้างถนนเราไม่กินนะ เพราะว่างบเรามีแค่นี้
<laughs>
<laughs> งบงบเรามีแค่นี้นะครับผม เพราะนี้แบบก็ รู้สึกว่าเงียบๆด้วยนะเพราะว่าอาจจะเพราะเป็นเพราะโควิด
อืม เวลากินของแพงแล้วเสียดายตังค์
อืม
<laughs> พอกินของแพงนะ พออิ่มปุ๊บก็จะคิดว่ามานั่งคิดว่าอืมกูกินชามละสี่สิบมันก็อิ่มแล้วนี่หว่า
อืม
ทำไมต้องไปกินแพง
ของแพงเอาไว้กินของสด
<laughs>
<laughs>
แซลมอน
เออแซลมอนเออกูก็รอมึงแก้อยู่ตั้งนาน ทุกคนอย่าอย่าอย่าคิดไปไกลนะครับผมอย่าคิดไปไกลแล้วเราหมายถึงแซลมอนนะครับ เนี่ย กูจะบอกว่าลูกชิ้นเขาอร่อยมากเลยนะแบบเด้ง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 มาก น้ำจิ้มก็อร่อยนะครับผม ลองลองลองอีกสักสักชิ้นดูดิ อืม เราถือกล้องไม่ตรงอ่ะ อร่อยอร่อย ใส่กินผักอ่ะ ต้องกินผักด้วย อ่า สงสัยมีเหตุ เนี่ยอร่อยจริงๆ หลายหลายคน
ถึงว่า
หลายคนบ่นว่าเอ๊ะนัทชิลหายไปไหนคิดถึงจังเลย
อืม
ช่วงนี้งดไลฟ์สดนะครับผม นะอยู่แบบเงียบๆดีกว่า เป้บุซุย งดช่วงนี้งดงดไลฟ์สดนะครับอาจจะไม่ไลฟ์สดเลยอาจจะเป็นลงคลิปแทนนะครับแล้วก็อาจจะสร้างคอนเทนต์แบบแบบฮาๆแบบสนุกๆแล้วแต่ ตามสไตล์นัทชิลนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องนัทชิลแล้วก็ช่องเป้บุซซี่นะครับลงคลิปปีละครั้ง ปีนี้ <laughs> ปีนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้ลงนะ
ไปโผล่ตามคลิปชาวบ้านเนี้ย
เออไปโผล่ตามคลิปชาวบ้านยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่